กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Euro Truck อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาคนเดียวนะครับวิ่งคนเดียว <laughs> วันนี้ก็เป็นเวลาตอนตี 5นะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นตู้ไปส่งที่ประเทศลาวนะครับวิ่งข้ามลาวครับวันนี้วิ่งข้ามแม่น้ำโขงนะครับ กำลังจะเตรียมตัวไปขึ้นตู้นะครับผมเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายออกไปนะครับ นี่เป็นไงทุกคนเสียงท่อผมลั่นไหม แล้วก็ วันนี้ผมมากับ Hino S700 นะลืมให้ทุกคนดูนะครับเห็นน้องๆขอมานะครับว่าอยากดู S700 นะครับที่พี่แต่งนะก็นี่เลยครับ ก็จะประมาณนี้นะอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นสีแดงนะที่ผมแต่งเมื่อวานแล้วก็เอาไปเปลี่ยนสีน้ำเงินด้วยรู้สึกว่าชอบสีน้ำเงินยังไงไม่รู้ก็เลยจัดสีน้ำเงินมาดีกว่านะครับวันนี้ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปขึ้นตู้กันก่อนเลยอันดับแรก อ้าวมันให้เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายวะตกลง แล้วก็มันมีเทอร์โบด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวฟังนะเวลาผมใส่เกียร์นะ เดี๋ยวรอรถก่อนเดี๋ยวผมขับภายในให้ดู ช่วงนี้รถเยอะนะครับ ดูดิ รถเยอะมาก โอ้โห เยอะจริงครับรถเรา โอเคเตรียมตัวโอ้โหฝั่งนู้นก็มาครับเราจะไปได้ไหมนี่ ขอไปหน่อยครับลูกเพ่ ขอไปหน่อยละกันครับโอ้โหไม่มีน้ำใจเลยอะ แม่ โอ้โหทุกคนฟังเสียงเทอร์โบดิฟิว สุดยอด เสียงโบครับหวานๆเลย โอ้โหทุกคนฟังดีๆนะไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะ เนี่ย เราดูตอนผมสับเกียร์นะ โอ้โหเป็นไงสุดยอดครับ เสียงโบหวานๆเป็นไง นี่ รถคันนี้มี15เกียร์นะครับ Hino S700 รถประกอบใหม่ครับผม โอ้โห ผมชอบมากเลย โอ้รถเคนรถเคน เดี๋ยวเราใกล้ถึงที่ขึ้นของแล้วนี่โรงงานซ้ายมือเราเลยเนี่ย ที่มีตู้คอนเทนเนอร์วางเต็มไปหมดเลย นี่ซ้ายมือเรานะครับ โอเค วันนี้มีไฟเลี้ยวซิ่งด้วยนะแล้วก็แต่สามชานะครับมาครบเลยวันนี้ <laughs> ไปทำมาหมดแล้วล้องงล้อเงานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นงานก่อนนะครับผม โอเค เขาบอกว่าให้เราถอยเข้าไปจอดตรงช่องนี้นะครับนี่ โอ้โห ผมชอบเสียงโบนมากเลย เสียงโบหวานเจี๊ยบอ่ะทุกคน เนี่ยดูดิ ฟิวฟิว โอ้โหโคตรเพราะ โอ้แรงจัด <laughs> เฮ้ยถอยตรงช่องปะเนี่ย <laughs> ถอยเอียงว่ะเดี๋ยวขอโยกรถก่อน พอดีไม่ค่อยเซียนนะครับ <laughs> ไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ เดี๋ยวขอใช้สมาธิในการถอยรถก่อนมันต้องใช้สมาธิขั้นสูงเลย <laughs> เนี่ยถอยเอียงอีกแล้ว ไม่เป็นไร ได้อยู่ครับได้อยู่ อ๋อโอเคอยู่ โอ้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  นี่ โอเค เดี๋ยวขึ้นงานแป๊บหนึ่งครับ โอเคตอนนี้ก็ขึ้นตู้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตู้ APL นะครับผมตู้แบบสวยอ่ะตู้ใหม่ด้วยนะเนี่ยดูดิ เป็นตู้ใหม่นะครับ สวยจัดเข้ากับตัวรถเรา โอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับเราต้องไปขึ้นเรือที่ริมแม่น้ำอีกโอเค โอ้เสียงท่อ โคตรลั่นนะบอกเลย คลิปนี้มาเล่นแบบสมจริงนะครับ ไปขอไปก่อนนะครับลูกพี่ โอ้โหสับเกียร์แบบมันเลยอะ <laughs> สับเกียร์มันๆเลยครับ ตั้ง15เกียร์นู่นน่ะ โอ้โห อย่าปล่อยอย่าปล่อยเป็นไงครับ โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวเราจะไปท่าเรือแม่น้ำโขงกันเพื่อที่จะข้ามฝั่งนะครับ ฟิวโอ้โห เสียงโคตรเพราะอะเสียงท่อเนี่ย เนี่ยทุกคนฟังเสียงนะ อู้โดนตำรวจจับ <laughs> โดนปรับอีกแล้ววิ่งขวานะครับเมื่อกี้ แหม วิ่งขวาหน่อยก็ไม่ได้โดนจับเลยเมื่อกี้นี่ โดนปรับไป 1,100 บาทนะครับ เรียบร้อยค่ากับข้าวผม แม่ไม่น่าเลยเหรอ <laughs> โดนปรับไปตั้ง 1,100 บาทนู่นนะ โอ้โหเสียงท่อลั่นได้ใจ ผมไม่รู้ว่าเสียงท่ออันเดิมมันไม่ได้อัปเดตมากับตัวเกมหรือเปล่านะเพราะว่าตอนผมวิ่งไปเนี่ย มันยังไงอะ เสียงท่อมันไม่ลั่นเหมือนแต่ก่อนอะแต่ก่อนมันจะเสียงท่อแบบออกดังๆ ประมาณนี้ หรือว่าผมโหลดมอดผิดตัวน่าจะผิดตัว ต้องกลับไปโหลดตัวเวอร์ชันเดิมแล้วทุกคน โอ้โห ฟิว <laughs> 300 กว่ากิโลเหมือนกันนะเนี่ย ไกลเหมือนกันนะ เฮ้ย รู้สึกว่าฝนจะตกนะเนี่ย ดูดิ ครึ้มๆ เอาแล้ว เอาแล้ว อย่าเพิ่งตกนะครับ โอ้โห ขอไปส่งงานก่อน ตกมานี่ถนนลื่นขับรถลำบากมากเลย มันเบรกไม่ค่อยอยู่อ่ะประเด็น เอ๊ะท่าเรือเรานี่มันอยู่ตรงไหนวะ ทำไมมันไกลจังเลย มันต้องโค้งไปฝั่งโน้นอีกอะดูใน GPS ไอ้รถคันนี้ไม่มี GPS ด้วยอะดิประเด็น <laughs> เอ้ย เราต้องออกขวา เฮ้ย เกือบออกไม่ทันว่ะ ดีนะรถเก๋งมันเหยียบไปก่อน จังหวะได้พอดีเลยเมื่อกี้ เกือบออกขวาไม่ทัน แยกข้างหน้าเราต้องออกซ้าย โอเค เดี๋ยวเราชิดซ้ายไว้ วันนี้มาพร้อมทุกอย่างเลยทั้งแต่สามชานี่ เดี๋ยวบีบให้ฟัง เป็นไง โอ้โห แต่สามชาอย่างลั่นอะเหยียบอย่างเดียวครับ รถเราแรงอยู่แล้วนะครับ รถคันนี้วิ่งได้ประมาณ 160 ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ แต่ในเข็มไมล์มันบอกว่าวิ่งได้ 140 แต่จริงๆแล้วมันเหยียบได้ 160 เลยนะคันนี้ เนี่ย ถ้าผมเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยทุกคนฟังเสียงท่อนะ เดี๋ยวให้ถึงทางตรงก่อน นี่ <coughs> เดี๋ยวนะ ขออภัยในความเสียงแหบนะครับ <laughs> ดูนะ ดูนะ โอ้โห เป็นไงทุกคน เสียงท่อแบบลั่นอะไม่ลั่นดิ เสียงท่อแบบเสียงโบมันหวานๆยังไงไม่รู้อะเสียงมันเพราะดี แต่ว่าเสียงเบาไปหน่อย ถ้าเสียงดังกว่านี้จะโอเคมาก โอ้โห เป็นไง เหยียบปล่อยเหยียบปล่อยมันเลยล่ะทีนี้ เอาท่าเรือมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอู้หลุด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 โค้งหลุดโค้ง <laughs> เกือบไปแล้วเมื่อกี้นี่ เกือบหลุดโค้งแล้วบัดนี้ เกือบไปแล้วครับดีนะเบรกทัน เข้าโค้ง <laughs> เข้าโค้งนี้ไม่มีการเบรกไม่มีการผ่อนเลย สาดโค้งอย่างเดียว เอาไงเอาไงรถเก๋ง โอ้อย่าเพิ่งออกมาครับลูกพี่ผมขอไปก่อน โอ้ ต้องบีบแตรขอทางพี่ใหญ่เขา นี่ท่าเรือเรา ใกล้จะได้ข้ามฝั่งละ ว่าแต่ว่าทางเข้ามาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไม่เคยมาซะด้วยนะตรงนี้ ตอนนี้อยู่อุบลนะครับกำลังจะข้ามแม่น้ำโขง <laughs> เลี้ยวขวาโอเคไฟเขียวพอดี ไปครับ ป๊าบนี่เลี้ยวแบบดิจิตอลดิจิตอลเป็นไง <laughs> เฮ้ย เลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้อ๋อเราต้องขึ้นท่าเรือตรงนี้นะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวผมต้องขึ้นเรือ ป๊าบ โอเค960 บาท ค่าตั๋วเรือนะครับรถบรรทุกโอ้โห กว่าจะข้ามมาถึงก็มืดพอดีนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เปิดไฟสูงขับแม่มเลย แล้วต้องออกไปทางไหนวะ เดี๋ยวผมขอดูเส้นทางก่อนอ๋อเราต้องเลี้ยวขวาออกไปตรงนี้ โอเค เราต้องขับไปอีก100กิโลนะครับเพื่อที่จะไปส่งของ เอ๊ะเราต้องขับเลนไหนวะเนี่ย เลนขวานี่ว่า เกือบไปแล้วเมื่อกี้นี่ <laughs> ตอนกลางคืนด้วยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ รู้สึกว่าการข้ามแม่น้ำนี้จะเป็นอะไรที่ยาวนานมากเลย <laughs> ข้ามมาฝั่งประเทศเราเราก็ต้องวิ่งเลนขวา อู้ย รถพ่วงรถพ่วง เอาไงพี่ให้ผมไปก่อนไหม โอเค เหมือนจะจอดนะ โอเคจอด นึกว่าจะไม่จอดซะละ โอ้ลูกพี่ลูกพี่พ้นไหมน่ะพ้นไหมน่ะ ลูกพี่เล่นจี้มาสักขนาดนี้ ผมก็เกือบเลี้ยวไม่พ้นเหมือนกันนะ <laughs> ข้ามมาฝั่งประเทศลาวนี่รถเราสวยกว่าเพื่อนเลย รถฝั่งลาวเขามีแต่พวกสแกนเนียนะทุกคน ส่วนมากไม่ค่อยเห็นพวกอิซูซุเท่าไหร่ ต้องขับไปอีก100กว่ากิโลเฮ้ยไม่ไกลเท่าไหร่ได้อยู่ถ้าเราเหยียบแป๊บเดียว แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว โอ้โห เสียงโบหอน ปิ้วดูนะ โอ้โหเป็นไงเอาหัวโผล่ออกมานอกหน้าต่างได้ยินแต่เสียงลม <laughs> ไปแล้ว เฮ้ยวิ่งเลนซ้ายได้ครับประเทศนี้ <laughs> หวังว่าตำรวจจะไม่จับผมนะผมวิ่งเลนซ้าย <laughs> เหลืออีก80กิโล ใกล้แล้วใกล้แล้ว ผมตอนนี้ผมก็เริ่มง่วงแล้วนะตอนนี้ <laughs> ผมก็ง่วงเป็นนะลูกพี่ โอ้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 เราต้องเลี้ยวซ้ายนี่หว่า โอ้ยเกือบเลยทางเลี้ยว มันมืดอ่ะ มันมืดแล้วก็เราไม่ชำนาญเส้นทางด้วยนะ เพราะว่าเราเพิ่งข้ามมาฝั่งประเทศลาวครั้งแรกนะครับ โอ้โหเป็นไง เสียงใส่เกียร์นี้ ปิ้วปิ้วเลยอ่ะ โอ้โหดูนะดูนะ โอ้ยเสียงแต่โคตรลั่น บีบแต่ในอุโมงค์ ถ้าเสียงโบมันดังกว่านี้จะโอเคมากเลยไม่รู้ว่าเพิ่มเสียงได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมต้องไปถามช่างละ ว่าค่าเพิ่มเสียงนี้เท่าไหร่ อีก50โลครับ ไปไปไปใกล้แล้วใกล้แล้ว โหตีหนึ่งเหรอตอนนี้ จะตีสองแล้วอ่ะทุกคน ไปไปไป กว่าจะลงของเสร็จแล้วก็ น่าจะเกือบเช้าพอดีอ่ะ <laughs> อ๋อเหยียบไปอย่างเดียวครับ ซัดอย่างเดียวตอนนี้ไม่สนละ เริ่มง่วงแล้วผม <laughs> อันนี้ง่วงในชีวิตจริงนะอัดคลิปตอนตีห้าทุกคนคิดเอาแล้วกันนะครับ <laughs> ขยันจัด โอเค อยู่ด้านหน้าเราครับ อีก30โล ประเทศเราก็เจริญเหมือนกันนะเนี่ย เอารถเก๋งรถเก๋ง มาเมืองนี้รถบรรทุกวิ่งซ้ายครับ ถ้าอยู่เมืองไทยก็วิ่งขวาใช่ไหมมาเมืองนี้ก็วิ่งซ้าย ดูดิ <laughs> ไปครับลูกพี่ ทักทายครับทักทาย ทักทายครับแก้ง่วง ทักทายไปก่อนเก็บกิ๊บไม่มีเสียงตอบรับ จากเลขหมายที่ท่านเรียก <laughs> สงสัยกำลังง่วง โอ้ยสัตว์โค้งมาแล้วครับ ปาดโค้งมันคือหลายแท้ เอ้ยเราต้องชิดซ้ายไว้เพราะว่าเราจะต้อง เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่เลี้ยวตรงนี้ เรานี่ก็ซิ่งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหดูเสียงสับเกียร์นะทุกคนนะ ฟังเสียงสับเกียร์ โอ้โหเป็นไง ลากเกียร์ยาวๆ15เกียร์ทุกคน ออกตัวนี้เวลาจอดเราออกตัวนี้ออกตัวเกียร์5ได้สบายเลย ถ้าออกตัวเกียร์1เนี่ยกว่าจะไล่เกียร์ใหม่ตั้ง15เกียร์เลยนะทุกคน โอ้โหเสียจังหวะที่นึงนี่ถอนเกียร์กันตะบี้ตะบันน่ะ <laughs> แล้วก็มานั่งไล่เกียร์ใหม่โอ้โหคนไม่ขับรถบรรทุกจริงๆนี่ไม่รู้หรอกจริงๆ เอ้ยเราต้องอู้เบรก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  อันนี้รถขนอะไรวะเนี่ยรถขนรถไถ หางโรเบต โอเคเราต้องเลี้ยวขวา โอ้ย อายาล่อตูดแล้วครับ <laughs> ล่อตูดรถพ่วงครับผมโอ้โหมันเบรกกระทันหัน โอ้โห มันเบรกกระทันหันหรือว่า เราจี้ตูดเขาเกินไปวะ <laughs> โอ้เอ้ยเบรกเบรกเบรกโอ้โหนิดเดียว เอาแล้วกระจกเราเฮ้ยนิดเดียวจริงๆเว้ยทุกคนเมื่อกี้อ่ะ นิดเดียว เกือบไปแล้ว แล้วมันออกตัวช้าด้วยนะแล้วก็ติดไฟแดง2รอบ โอ้ยเนาะไฟแดงก็นานซะเหลือเกิน เนี่ยอยู่ขวามือเราแล้วนะครับไอ้ ที่ส่งตู้เรา ฟ้าบเลี้ยวเข้าไปเลย โอ้ตีวงไม่พ้น <laughs> ล้อตกท่อระบายน้ำ <laughs> แต่แล้วขับรถมาตั้งไม่รู้เท่าไหร่ ตีวงแค่นี้ไม่พ้นเคลียร์เราต้องเลี้ยวซ้าย ไฟเขียวแล้วกัน ไฟเขียวพอดีครับเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าไฟเขียวไฟแดงแหละเลี้ยวมาแล้ว โรงงานนี้นี่หว่าเกือบเลย นี่มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเรา จอดแถวๆนี้แล้วกันนะครับนี่ โอ้จะตีวงพ้นไหมวะ เฮ้ยพ้นพอดีเว้ย นี่ได้อยู่ครับได้อยู่ ทุกคนว่าผมจะถอยตรงไหม <laughs> โอ้โห ฟังเสียงโบดิ เสียงโบแบบ โคตรดังอ่ะ ตอนเนี้ย โอเค ตรงอยู่ครับ ตรงอยู่ แหมเราก็มืออาชีพเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไง ก็จัดครับ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเราโยกนิดนึง โยกนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับผม เอาละสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมก็ส่งของถึงที่หมายไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2พอดีนะครับ โอ้โห เกือบเช้าทุกคน <laughs> วิ่งข้ามฝั่งเกือบเช้า โอเค ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ